ดวงตำราจีนตามปีนักกษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนเกิดปีระกา ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีระกา ลักษณะของชาวปีระกาโดยส่วนใหญ่เป็นคนที่รักสวยรักงาม หยิ่งทะนงในตัวเอง เป็นคนปากกับใจตรงกัน มีจิตใจดี มีสติ รู้จักแยกผิดชอบชั่วดี เป็นคนทำงานหนัก ขยันทำมาหาเลี้ยงชีพ เข้มแข็ง กล้าหาญ และสง่างาม แต่จะมีข้อเสียก็ตรงที่เป็นคนหุนหันพลันแล่น อารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อย จู้จี้จุกจิก ขี้หงุดหงิด จนบางครั้งทำให้บุคคลใกล้ชิด รู้สึกเบื่อหน่ายรำคาญ แต่ในยามที่เขาได้เลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตแล้ว เขาก็จะจงรักภักดี มีความมั่นคงกับคนผู้นั้น และดำเนินความสัมพันธ์ไปอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากทีเดียว อาชีพที่ถูกโฉลก คนที่เกิดปีระกาเป็นบุคคลในธาตุทอง ฉะนั้นงานหรืออาชีพที่เหมาะสม จึงมักเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้พรสวรรค์และความคิดสร้างสรรค์ของตนเองเป็นหลัก รวมถึงงานที่เกี่ยวกับโลหะต่างๆ เช่น สถาปนิก ศิลปิน นักแต่งเพลง นักร้อง นักแสดง นายแบบนางแบบ งานขายรถยนต์ ทำโรงงานอุตสาหกรรม ขายเหล็กเส้น ผลิตเหล็ก ทำเสาเข็ม อะไหล่รถยนต์ ร้านจิวเวลรี่ ทำเครื่องประดับเพชรพลอย หรือร้านทอง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่เหมาะกับบุคคลที่เกิดในปีระกาทั้งสิ้น คนเกิดปีระกา ธาตุน้ำ หรือไก่ขันกลางวัน สำหรับผู้ที่เกิดปีระกาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ สามสิบ ปี ดวงชะตาโดยรวม เจ้าชะตาวัยหนุ่มสาว รอบอายุ สามสิบ ปี เข้าปีนี้เนื่องจากตกในปีชง ฉะนั้นการดำเนินกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการเดินทางสัญจรทางใกล้ไกล ต้องยึดหลักความมีสติและไม่ประมาท ขณะขับขี่ยวดยาน พึงระมัดระวังอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง รวมถึงลูกหลงจากสถานการณ์ภายนอก คิดอ่านทำการใดในปีนี้ไม่อาจจะวู่วาม ทำตามใจและใช้อารมณ์ จะพาชีวิตตกต่ำอับจน นอกจากนี้ให้ระวังเรื่องการคบหามิตรสหาย ระวังการถูกชักนำให้หลงเดินทางหรือลงทุนผิด โดยเฉพาะในสิ่งผิดศีลธรรมและกฎหมาย ระวังจะต้องรับโทษทัณฑ์ ต้องคดีความ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ นอกจากนี้ในเรือนชะตา ปรากฏดาวซึงมึง หรือดาวเจ้าทุกโศก พิฆาตก่อกวน จึงมีเกณฑ์ตกเคราะห์ต้องไว้ทุกข์ให้ญาติผู้ใหญ่ หรือการเกิดปากเสียงทะเลาะวิวาท ช่วงต้นปี คุณควรหาโอกาสไปไหว้พระไหว้เจ้า ไหว้สะเดาะเคราะห์ต่อองค์เทพไท้สวย เพื่อช่วยคลี่คลาย ผ่อนจากหนักให้เป็นเบา ประสบความสุข ด้านการงาน ด้านการงานปีนี้ ธุรกิจค่อนข้างผันผวน นอกจากคุณต้องหมั่นพัฒนาตนเอง เติมความรู้อย่างต่อเนื่องแล้ว คุณอาจต้องปรึกษากูรู หรือข้อมูลอื่นๆประกอบ เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ และควรมองปัจจัยรอบด้านให้ชัดเจน จึงค่อยลงทุนหรือลงมือ อย่าดื้อดึง ยึดความคิดตนเป็นใหญ่ จะทำให้ผ่านอุปสรรคไปไม่รอด โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงาน รวมถึงการค้า จะประสบอุปสรรคปัญหา ได้แก่ เดือนสองจีน หก มีนาคม ถึง สี่ เมษายน เดือนแปดจีน แปด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม เดือนเก้าจีน แปด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนเดือนที่การงานและธุรกิจการค้ามีทิศทางความก้าวหน้า ได้แก่ เดือนสิบสองจีน ห้า มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ เดือนสามจีน ห้า เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคม และเดือนสี่จีน หก พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายน ด้านโชคลาภ ด้านโชคลาภเงินเงินทองทองของเจ้าชะตาปีนี้ รายรับพอประคองตัว แต่รายจ่ายกลับเข้าคิวยาวเหยียด ทั้งจะมีเหตุให้เสียทรัพย์กับเรื่องที่คาดไม่ถึง ดังนั้นหากเจ้าชะตาไม่บริหารจัดการทางการเงินให้ดี อาจเกิดภาวะเงินขาดสภาพคล่อง โดยเฉพาะมีเกณฑ์จะเสียเงินไปเพื่อรักษาสุขภาพและอาการเจ็บป่วย ดังนั้นหากคุณหมั่นดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต การมีสุขภาพดีก็คือลาภอันประเสริฐ โดยช่วงเดือนที่ดาวการเงินตกต่ำ และคุณต้องเข้มงวด ดูแลรายรับรายจ่ายให้มาก ได้แก่ เดือนสองจีน หก มีนาคม ถึง สี่ เมษายน เดือนแปดจีน แปด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม เดือนเก้าจีน แปด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่คุณไม่ควรให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน และเซ็นรับรองค้ำประกัน หลีกเลี่ยงการเล่นพนันเสี่ยงโชคเก็งกำไร และห้ามเกี่ยวข้องในธุรกิจที่หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมาย ส่วนเดือนที่การเงินไหลลื่นคล่องตัวดี ได้แก่ เดือนสิบสองจีน ห้า มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ เดือนสามจีน ห้า เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคม และเดือนสี่จีน หก พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายนด้านครอบครัว ดวงครอบครัวสำหรับเจ้าชะตาปีนี้ไม่ราบรื่น ให้ระวังสวัสดิภาพและความปลอดภัยของสมาชิกในบ้าน และเนื่องจากมีดาวร้ายเข้าเพ่งเล็ง จึงต้องระวังภัยไว้ทุกข์ให้ญาติผู้ใหญ่ และต้องระวังอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของตนเองจากอุบัติเหตุ โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ภายในครอบครัวจะประสบปัญหาความวุ่นวายได้แก่ เดือนสองจีน หก มีนาคม ถึง สี่ เมษายน เดือนแปดจีน แปด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม เดือนเก้าจีน แปด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ในช่วงดังกล่าวต้องเพิ่มความระวังป้องกันภัยต่อทรัพย์สินของมีค่าในบ้าน ระวังการสูญเสียหรือถูกลักขโมย ระวังคนในบ้านใกล้เรือนเคียง หาเรื่องสร้างความลำบากเดือดร้อน ทั้งควรระวังสมาชิกในบ้านอาจได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ด้านความรัก สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ปีนี้จะมีเรื่องวุ่นวายที่ทำให้คุณไม่สบายใจเข้ามาเป็นระลอก ดวงความรักปีนี้ตกที่นั่งใจรวนเร ทั้งตัวเองและคนรักสามารถแปลเปลี่ยนได้ตลอดเวลา บางครั้งการระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่จะทำให้ความรักที่เคยหวานชื่นพลิกเปลี่ยนเป็นรันทด ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยให้ความรักเดินไปอย่างราบรื่นก็คือการรู้จักควบคุมตัวเองทั้งคำพูด ความประพฤติ และความซื่อสัตย์จริงใจ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่ความรักเปราะบาง และจะก่อให้เกิดปากเสียงได้ง่าย ได้แก่ เดือนสองจีน หก มีนาคม ถึง สี่ เมษายน เดือนแปดจีน แปด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม เดือนเก้าจีน แปด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านสุขภาพ สำหรับด้านสุขภาพปีนี้ในภาพรวมขาดดี คุณพึงต้องเข้มงวดเรื่องการดูแลเอาใจใส่ต่อสุขภาพของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ไม่เกื้อหนุน ต้องระวังโรคที่จะเกิดแทรกซ้อน และอุบัติเหตุต่างๆให้มาก ได้แก่ เดือนสองจีน หก มีนาคม ถึง สี่ เมษายน เดือนแปดจีน แปด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม เดือนเก้าจีน แปด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน และเดือนสิบเอ็ดจีน เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงดังกล่าว ให้ระวังการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือเครื่องจักร จะส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บ การขับขี่ยวดยาน จงอย่าประมาท การดำเนินกิจกรรมภายนอกใดๆ กับเพื่อนฝูงในปีนี้ ให้ระวังจะถูกลูกหลง หรือต้องพลอยรับเคราะห์กับเรื่องที่คุณไม่ได้ก่อ ระวังจะมีคดีความเป็นเรื่องใหญ่ตามมา จึงขอคุณอย่าเห็นเรื่องเสี่ยงภัย เป็นเรื่องสนุกคะนองใจ จะมีผลเป็นทุกข์ถนัด และหลีกเลี่ยงการยื่นมือเข้าไปก้าวก่ายในปัญหาของเพื่อน ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีระกาได้แก่ สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สี่ แปด เก้า วัตถุมงคลประจำปีระกาได้แก่ ท้าวจตุโลกบาลคลองไข่มุกวิเศษ สำหรับบ้านพักอาศัยควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงานควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนดหรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู